ถังนี้ไปให้ ลองดูให้ทั้งก้อนก่อนนะ อยู่ไหนแม่เจ้า ว้าว โอ้ ยาฮู เดี๋ยวเราจะไปบ่อปลานะคะ จะไปให้อาหารปลาค่ะ ตอนนี้จะเป็นทางเข้าเมืองสวรรค์และบ่อเลี้ยงปลา ไป ไปไปลุยกันเลย อันนี้ก็ชูชกนะคะ กันหาชาชูชกนะคะ แล้วก็กันหาชาลี ในวรรณคดี สุสาครและมานินมังกร จะไปให้ไหว้อาหารปลากันค่ะ เอ้ย เราจะไปให้อาหารปลากันนะ ขนมปังแถวละสิบบาท ขนมโพเอ้ย ข้าวโพดกว่าขนมปังถังละยี่สิบ ผักแก้วละสิบ อันนี้คือของโปรดของน้องปลาหมดเลยใช่ไหมคะ แตงกวาก็ด้วยเหรอคะ อ๋อ ให้เต่าเหรอ เอาถังหนึ่งค่ะ อันนี้ถังหนึ่ง นะ เพื่อเราจะเอาถังนี้ไปให้ อาหารน้องปลากัน น้องเต่า โอ้ยเต่าน่ารัก อู้ปลาเพียบเลย มาอะทำไมไม่เห็นกินเลย อ๋อกินอยู่ นี่ไงมาละ นี่นะเพื่อนๆ ลองดูให้ทั้งก้อนก่อนนะ ยังไง อยู่ไหน อยู่ไหน เอาแย่งกัน อุ้ย มหาศาล แม่เจ้า ว้าว โอ้ เพื่อนๆดูดิ มโหฬารมาก เราจะลองให้ไอ้ตัวนี้ป๊อปคอร์น วันนี้น้องเป็นไง นี่นะ โอ้น้องกินป๊อปคอร์นเหมือนกันเนี่ย ลองให้แบบนี้ นี่นะ ให้ทั้งตะกร้าเลย เอาไป หาสาร นี่ เราจะให้ทั้งก้อนนะคะเอาแบ่งก้อนหนึ่งไปก่อนนะ หนึ่งสองสาม เยอะเนาะ เอาทางนู้นมั่ง อืม มหาศาลมาก ตัวใหญ่ๆเบ้งๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปให้อาหารเต่ากันก่อนนะคะ สนุกดีค่ะ ไปหมดแล้วอาหารปลา หมดกระป๋อง หมดกระป๋องแล้ว